สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ทำแกงเขียวหวานนะคะ ทำแกงเขียวหวานขายให้ฝรั่งนะคะวันนี้ ฝรั่งเขาสั่งทุกอาทิตย์นะคะ เขาไปเมืองไทยเขาชอบกิน มาก หมูสองกิโลอ่ะ เอาไปกินแบบเขาชอบกินเผ็ดๆนะคะ แกงเขียวหวานใส่หน่อไม้ แกงเขียวหวานหมู รอลูกค้ามาเอา ดิฉันทำขายทุกอย่างเลย ไปเก็บผลไม้มาอาก็ทำแกงเขียวหวานขายนะคะ ลูกค้าประจำเหมือนกัน ให้ครั้งละยี่สิบเอโร แล้วแต่พะแนงเนื้อแกงเขียวหวานมัสมั่นอะไรเงี้ย ก็ ทำไป กระทะหนึ่งนะคะเนี่ย เดี๋ยวก็ เขาก็มาเอานะคะดิฉันก็ใส่กระปุกให้เขา ก็ขอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ